สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ พบกันอีกครั้งกับไข่ดาวเล่าหวยนะคะวันนี้มีแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะคะของแต่ละเจ้ามาฝากกันนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะที่ นำมาเสนอเจ้าแรกนะคะจะเป็นของเลข8ทิศพิชิตความจนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้า2ตัวบนนะคะตรงๆเลยนะคะ83นะคะสำหรับงวดวันที่1ตุลาคม2563นะคะของเลข8ทิศพิชิตความจนให้เลขเด่น6กับ2นะคะ จับคู่ชุด2ตัวนะคะ60 20 61 21 63 23 64 24 65 25 67 27 68 28 69 29นะคะ ท่านไหนที่ติดตามเจ้านี้อยู่นะคะผลงานดีต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับเลข8ทิศพิชิตความจนนะคะเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ถูกใจก็ ผ่านก่อนได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็น แนวทางของยุทธนาพารวยนะคะ เลขเด็ดเข้าตลอดบนล่างนะคะเจ้านี้ก็สถิติดีนะคะต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับงวดวันที่1ตุลาคม2563นะคะ ยุทธนาพารวยให้เด่น4นะคะ บนนะคะเด่น4นะคะคู่โต๊ด4 5นะคะ4กับ5นะคะ เลขจับคู่นะคะ ชุด2ตัวนะคะ และให้เด่น ล่างนะคะเด่น3นะคะ สำหรับเลขเด่นนะคะมี4 5 1นะคะจับเป็นคู่ เลขชุด2ตัวนะคะได้แก่4 1 4 3 4 5 2 4 2 3 2 8 3 5 3 7นะคะสำหรับ คู่ ชุด3ตัวนะคะ5 4 3 6 4 5 5 2 4นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของยุทธนา พารวยนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ต่อมาของเจ้านี้นะคะที่ไข่ดาวได้มาก็จะเป็นของกรกาฬสินธุ์วันนี้จะได้มา2ชุดนะคะของกรกาฬสินธุ์ชุดแรกนะคะ จะเป็นชุด2ตัวนะคะงวดวันที่1ตุลาคม2563ให้เด่น1กับ2นะคะจับคู่ชุด2ตัวนะคะได้15 16 17 18 25 26 27 28นะคะ อันนี้จะเป็น เลข2ตัวนะคะของกรกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้ ฉบับที่2นะคะ ที่ได้มานะคะจะเป็นชุด3ตัวนะคะของกรกาฬสินธุ์ให้ชุด3ตัวนะคะ715 816 725 826นะคะถ้าท่านไหนที่ติดตามของกรกาฬสินธุ์อยู่นะเป็น FC เป็นแฟนคลับก็ capture หน้าจอเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เจ้านี้นะคะตัวเลขดีสถิติดีต่อเนื่องนะคะ แอดแมงปอนะคะงวดประจำวันที่1ตุลาคม2563นะคะ ให้บนล่างนะคะบนชุด3ตัวนะคะ518 519 098 198 598 649นะคะ ตัวที่ดอกจันข้างหน้านี่คือเน้นนะคะเน้น518 519 198 598นะคะอันนี้จะเป็น3ตัวบนนะคะ สำหรับ2ตัวบนล่างนะคะ ชุด2ตัว ให้18 19 98 08 58 49 47 14นะคะสำหรับ ตัวที่เน้นนะคะก็18 19 98 08ขอโทษค่ะ98 58แล้วก็14นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของ แมงปอนะคะทีนี้เรา มาลองลุ้นกันดูนะคะว่างวดนี้นะคะงวดวันที่1ตุลาคม2563นี้ของ เจ้านี้ จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นของหลวงพ่ออำนวยนะคะของงวดที่ผ่านมาหลวงพ่ออำนวยเข้า83นะคะ เข้าตรงๆนะคะ2ตัวบน83นะคะสำหรับงวดวันที่1ตุลาคม2563นี้นะคะของหลวงพ่ออำนวยให้ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวบนนะคะ เน้นก็คือ 4 กับ 9 นะคะ จับคู่ชุด 3 ตัวนะคะ 794 894 994 นะคะ ส่วนล่างนี่คือเน้น 9 นะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างบนนะคะ 94 ล่าง 99 นะคะ แล้วก็กันเอาไว้นะคะ 44 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของหลวงพ่ออำนวยนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวยนะคะ สวัสดีค่ะ